อ่ะตบมือสวดๆพี่น้อง โอ้ย ดีใจเด้ผู้ใดตบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ผู้ใดบ่ตบให้ถือแค่สุยสุย โอละนอ รอรออย่าไปปรับมันไหนมันดีแล้ว พอแล้วไม่ต้องปรับดีแล้วดีแล้ว แล้วว่าสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง สารนังคาสามีสาธุเด้ออาหังอันวาขาขัดชามีก็ขอถึง สารนังด้วยอาการขอจงมาเป็นที่ยังที่เพิงที่เพิงอย่างเงินไม่มี มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ละวาสาธุเด้อเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตา ละวามาอาอุอุอามาอิสวะสุสุสวะอิพุทธเสโทสังวิสุโล ปุสาภูพาสังวิทาปุกายปะอาปะมาจุปฏิมาสังอังสุอัสวาตปัสสวาตนิสวา ละวาสาธุเด้อ คอยมาปกเก้ากลุ่มกะมอมจอมขวัญผู้ขาเด้อ ล่ำยาให้ข้าวานใดยายคองล่ำกะให้ถูกป้องลองกะให้ถูกแป้ว สาธุเด้อมือสิบนิ้วผู้ขาย่อมือน้อมประนมก่อนเหนือเจตขาข้อนบนอบน้อมไตรเงาด้วยสามไหวพระพุทธเลิศลำพระธรรมต่อทั้งอสงฆ์คือสามองค์ไตรลักษณ์ด้วยสามงามหล่นขอให้มาสู่คำยามลำมาลิงลำขอให้มาซอยขาเวลาลองโอลำคุณมารดาแม่นเลิศลำคุณพ่อโนดังคุณครูบาอาจารย์ให้ซอยสู้ดูคำหนูมาลำวันนี้ให้เสียงดีอย่าตกต่ำคุณอ้อปองให้ซอยคำน้ำอยู่ซอยสู้ลำทางไหนก็ขอให้แตกอูแตกอูสมองเลื่อนนาทีไหลลำใส่ไผ่แม่นเขาถามไก่จะมีค่าข้างลำไปทางใดนั่นพ่อปานจันจะสว่างให้คือทางก่อไว้ไว้กล้าทาใดโลกกับทำกะให้ได้กล้ากันประชันก่อนแปลบาลีไวยากรณ์ธรรมะเลื่อนไหลปานน้ำขั้นเขาถามให้แปลได้แนวใดไก่แมนใส่ปานแกนพระอินทาอยู่ไฟน้ำป่องซอยป่องสาธุเด้อยาได้ของไอ้ใสซองพระปานดาวพ่อปานแสงสุริยาซองแสงใสจายาได้ข้าลำฟอนกิริยาออกทา บอกถ้าเอาท่าใดไก่ได้แค้นให้มวนหูให้ซาแตกอู้อู้ในหมู่มาฟังให้คนหัวคนแซวซาตึงดังตึงให้ซาไปถึงฟ้าสุแดนสาวสุพรรณหอตุลานมัวเจ้าเอมาเฝ้ายาหนีสาธุเด้อฉันมาลำมือนี่ยาได้ทำคะแนนเสียงขอให้สูงเพียงตาลาซาไปไกลคุณเอาละนอวันนี้ขอให้ดีดังเด่นดังเด่นขอให้ดังดวงฟ้าสิลำฟอนอ่อนแขนอ่อนแขนสิลำฟอนอ่อนแขน โอ้ยังฟ้อนดีอยู่คือเก่าน้องมาลำจักกะพ้นน้อง เห็นปีนั่นก็รอคือเก่ามาเห็นปีนี้ละก็รอคือเก่า แนวบ่คือเก่าก็มันเสียงดีขึ้นก็เก่าล่ำดีขึ้นกว่าเก่า เอาล่ะพี่น้องก่อนสิไปนามาหลังเป็นการไหว้อ้อย่อครู สิทธิ์น้ำพอก้อน้ำครูจีกะปูไก่มีวาดปูศาสตร์กะหาเหลี่ยมหาลาย ไหว้เพื่อหยัง ไหว้เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนวิชาและความรู้ให้คุณอาจารย์คำเกืองเพิ่นก็ยังได้ว่าลาแจ่มหน้าผา มีอะไรก็ไม่เท่า มีวิชามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ คอนแคนเหมือนมีเงินเหมือนเงินแสนคอยติดตัว ละว่าสาธุเด้อคุณอาจารย์คำเกิง ขอจงดลบันดาลให้เจียมหน้าผาน้องลำมวน คุณอาจารย์รันจวนคนมาฟังอีน้องย่อย่องนั่นว่าดีคุณอาจารย์วาสนาเหล่าผู้เพิ่นเขียนก่อนให้เจียมหน้าผา น้องมา ทอง สาธุเด้อให้เสียงใสห้องห้อง ให้เสียงใสดังแก้วคนฟังแล้วเปิดบ่เป็นข้าก็ย่อมือไหวตั้งท้องเทียนทูบไหวพระคุณพระเจ้าไตรเงาไว้สามไหวทั้งพุทธนาคน้ำพื้นแผ่นละคงคา คุณบิดามารดาพันอาจารย์เจ้า กับทั้งคุณนางเงาธรณีพื้นแผ่นคุณอินพรหมยมแทน พร้อมพังขี้นาคน้ำคุณแก้วเมขลาสาธุเด้อคอยมาเทียมเข่าอยู่ในคิงยังกะมอมคอยมาตอมตุ่มเสียงขาทรงใส่แขนแฟนทางไกลทางไกลทางใดบ่ได้ว่ามาฟังสาวจันทร์พาเวลาลำบัวลองฟังแล้วมวนหูมวนหูฟังแล้วให้มวนหู เอาล่ะพี่น้องเป็นการไหว้อ้อย่อครูสิทธิ์นำพอกอนำครูจีกับผู้ไก่มีบาทปูศาสตร์กหาเหลี่ยมหาไล่ไหว้อ้อย่อครูแล้วจังสีก้อนสิไปนามาหลังมือสิบนิ้วลูกสาวลาแจมนาภาขอกราบนมัสการท่านหลวงปู่กราบนมัสการท่านหลวงพ่อพร้อมด้วยสมณเณรผู้เป็นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ลองลงมาขอกราบสวัสดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาคุณแม่อัมพร กราบขอบพระคุณเจ้าภาพเฮาสุขูสุคนจังหน่อยจำหน้าผ้าจังสิอ่านไล่สื่อกราบไปเบิดละพี่น้องกราบพ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงเพื่อนฝูงอาวอากราบเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองกราบเจ้าแม่ธรณีผู้พันคำน้ำให้ได้กินคำดินให้ได้อยู่กราบพ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงเพื่อนฝูงอาวอานี่กราบเพื่อหยัง กราบเพื่อรอรับเมตตาจิตหวังว่าท่านคงเสียอภัยหากว่าการล่ำการลองมื้อนี้ขาดตกบกพร่องประการใดบ่ถึกอกถึกใจมองใดผิดพลาดประการไหนเพิ่นยังว่าสี่เท้าก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลงเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการบ่ประมาทเมื่อสิบนิ้วลูกสาวลาจำหน้าผ้าขอกราบประทานอภัยงามงามลวงหน้าไว้สะก่อนเด้ออีแม่เด้อ เอาล่ะกราบขอโทษไปก่อน เจ้าภาพสถานนี่ล่ะแจ่มหน้าผ้าดาวรุ่งดวงใหม่ บ่แม่นหมอลำใหญ่นี่หมอสาหมอดังขอฝากฟังความหวังแฟนๆทุกทาขอเป็นไพ่ปูญาสิบอละคนจอง ขั้นผู้ใดรับรองให้จดหมายส่งชัดส่งแจ่มหน้าผ้ากาหลงหลัดกำเนิดหนองยาง รอพ่อช่อทิมทางตำบลหนองมื่นทานให้จดหมายส่งผ่านอาสมาตอำเภอจำไว้เด้อเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หกจำไว้เด้อเบอร์โทร คันพี่น้องจำเบอร์โทรศัพท์ก็ได้สิไปบ้านอยู่อูนอนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านใดเมืองใดฟังจำหน้าผ้าสิบอกข้าวบ้านกันจักหน่อยพี่น้อง เอาล่ะขอกราบเรียนนะลุงป้าจำหน้าผ้าขอแจ้งข่าวทีมงานสามพลังสาวพวกพี่น้องอยากพ่อนาเชิญไปจ้างพวกหมู่หลาน พุ่มสถานบอนบ้านจำไปแน่หรือเอาอาบ้านหนองยางและศรัทธาให้จื้อจำเอาไว้ทางบักไหลไหลเส้นติดตำบลหนองมื่นทาน อำเภอขึ้นของลูกหลานอาสามารถเด้อพี่น้องจำไว้อย่าสิลืมหนองยางคำเป็นป่าไม้อึมครึมบอกไกลจากถนนทรถทางบ่มีโง่คดซื้อตรงไปบ้านภูมิสถานแถวนั้นมันติดกันกระไสป่า โดยความพัฒนายังเป็นดงเมื่ออึมครึมอยู่ริมใจป่าสงวนบ้านหมูฉันมีแต่ไทยล้วนล้วนแขกฝรั่งบ่มีปนมีหมอลำหลายคนที่ซื้อเสียงดังสะท้านเสียงหวานหวานคนฟังได้สาวพิมพ์ใจไม่เลขหนึ่ง แจ่มนาภา ฟ้าสะอื่นกะล่ำหาวมนสะอ่อนพวกแฟนฟังจะเฝ้าหอนหาหมองนางฟังสาพ่วงผกาคนที่สามมีทางามพอปานสร้าง แต่ว่าพ่วงผกาครูแฝดกับแจ่มนาภาได้เสียชีวิตไปแล้วเด้ออีพอเด้อเหลือตั้งแต่เอื้อยพิมพ์ใจกับแจ่มนาภาเหลือเพียงสองตัวนางแม่ใหญ่พันเพิ่นจัดไว้ขอแรงใจจากน้อง พี่ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากผลงานมาลำดีบนเวทีนักปราชญ์พร้อมหลังขอน้อมมาสการ และแม่นว่าเด้อยายคณีละเจ้าสาวแจ่มนาภาพวกพี่น้องสะท้ายจำเอาไว้แน่บ่ท่านเถ่าท่านแก่ไก่หมอพ่อไปเสียงยังใส่ที่ลูกข้อยังเรียนยังบ่มีจุดเปลี่ยนแตกต่างปังหลังเด้อคุณแม่ขั้นพี่น้องอยากฟังก่อนได้ให้ว่าลำเด้อแม่มันหากมีไหลทาไหลบาทไหลสมมักเดินดงบ่อหรือมักก่อนแหล่แม่เอ้ยแม่มันหักไหลบ่เพแต่จะมาเรียนมานี่ละแจ่มหน้าผ้าโตเต่งซึ่งซื้อให้พี่น้องจือบางเถื่อมีงานไปเด้อแม่ไปหาลูกหาหลานมาล่ำสมโพธิเรื่องราคากับบ่โหดตามเนื้อตามงานเอาแต่พอประมาณน้ำมันขาเครื่องบ่ได้เกียงทางไกลหรือไกลบ่ได้เกียงทางไกลหรือไกลอยู่ภาคใดไต่เหนือตกออกแม่เอ้ยแม่หรือสิอยู่บางกอกหรือภาคอีสานคันสถามีงานสนใจติดต่อบ้านน้องย่างเด้อพอบ้านแจ่มนาภาจำเอาสาตำบลหนองหมื่นทานอาจสามารถบอกผ่านรอยเอ็ดเมืองเกินเดี๋ยวนี้มันจะเลื่อนไปมาหาง่ายกราบขอบคุณทุกฝ่ายเจ้าภาพศรัทธาแจ่มนาภากาสิเตรียมตัวถาศรัทธาให้ไปแวไปแวจำเอาแน่พี่น้องแจ่มนาภาซื้อกองแฟนน้องให้ส่งเสริมส่งเสริมแฟนน้องให้ส่งเสริม เอาล่ะพี่น้องมาเมื่อนี้เป็นหมอลำก่อนประยุกต์แต่ว่าพี่น้องก็อยากฟังลำเพิ่นชุดเก่าๆเพราะว่าสิเป็นฮกเอ่ยพิมพ์ใจแจ่มหน้าผ้าพ่วงผากาแจ่มหน้าผ้าเตรียมใส่กระเป๋ามาเรียบร้อยหรือพี่น้องสนใจอยากจะได้เป็นซีดีเด้อแม่เด้อ อันนี้เป็นซีดีลำเพิ่นแต่สามพลังสาวมีเอ่ยพิมพ์ใจแจ่มหน้าผ้าพ่วงผากาวิชัยหน่อยดวงเจริญ หนึ่งร้อยบาทเป็นร้อยก่อนฟังจนลาพี่น้องอันนี้เป็นลำก่อนแจ่มหน้าผ้ากับอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์ อันนี้อยู่ในนี้สองม้วน หนึ่งร้อยบาทกันในตลาดร้อยเจ็ดสิบพี่น้องสนใจกันติดต่อทั้งหลังหันซื้อเลขว่าถือสีบินทิมซื้อซีดีจันนาภาขึ้นหอดย่ำไหนเปิดฟังย่ำนั้น ใส่กันง่ายๆว่าตั้งแต่เปิด เอาละมาเมื่อนี้เป็นหมอลำกรประยุกต์พี่น้องขันมักลำเพิ่นลำเดินลำเตยจัดให้สู่แนวมาเมื่อนี้พี่น้องชาวบ้านน้ำน้องน้ำคุณแจมนาผ้ามาเธอแหลกแหกมันมาขอเป็นลูกในบ้านขอเป็นบ้านในกะถางบอกคือที่จัตุพลผู้เพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นจังไดก็แล้วแต่พี่น้องหมอลำมือนี้มักบอกคือกันผู้บางคนกะว่ามักเพิ่นมักเดินมักเตยผู้บางคนกะว่ามักหมอลำฝ่ายซ้ายผู้บางคนกะว่ามักหมอลำฝ่ายยิ่งเป็นจังไดก็แล้วแต่การล่ำการลองมือนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ มาเท่านี้ขอเป็นลูกในบ้านขอเป็นบ้านในสวนขอเพิงพ่อเพิงแม่เพิงพี่เพิงน้องตั้งแต่น้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าป่าเพิงน้ำน้ำก็เพิงอาศัยป่าป่าอาศัยวังเวินจังอยู่เย็นค่อนยังตั้งแต่วังกะยังอาศัยหวยกล้วยกะอาศัยเอกแหกอาศัยไอ้บักโจรตวนตึงจากค้อนดอนนางอาศัยไม่นกไซอาศัยโกนคนเขาอาศัยกันกระดังเหี่ยวโดยดำตั้งแต่ข้ามกันยังอาศัยหมอหมอกะอาศัยซองคองอาศัยไม่คอนตีต้องจังคอยดัง เปรียบใส่การลองการล่ำมือนี้ขันแจมหน้าผ้าล่ำดีพี่น้องย่องว่าดีกะจังสิดีไปได้ขันแจมหน้าผ้าล่ำบ่ดีพี่น้องย่องว่าดีกะดีคือเก่า ล่ำดีปานใดขันพี่น้องบ่ย่องจางได้กะบ่ดีคือจังคล้องนั่นไหลแม่ตีบ่ได้กะมุ้งบ่นั่นละเพราะฉะนั้นแล้วขอเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนเด้อแม่เด้อให้กะยาเฝ้าตีดีบ่ดีกะย่องว่าลูกกูหลานกูโลดมามื้อนี้หมอลำฝ่ายยิ่งเป็นที่ฮู้กันดีฝ่ายยิ่งมื้อนี้ได้ใจแจ่มหน้าผ้าเพชรพลานชัยหมอลำฝ่ายชายเฮามื้อนี้คือพี่จัตุพลน้อย จักรพลน้อย เสียงสวรรค์จะบ่ว่าของไงคือเก่าบ่ งวดก้อนเพิ่นมาจักกะพ้นหน่อยของไงพอน้ำสิไงทำใดคนก็บ่ย่านนะว่าซั่นดอก <laughs> เอาเอาเล่นซื่อๆดอก เอาล่ะพี่น้องหมอลำก่อนเพิ่นว่าจังซี่ได้อายพาเห็นกันอ่างพรรษามาเห็นกันอ่างเฉียวแมวเห็นกันอ่างเล็บหมอลำก่อนเห็นกันต้องถามข่าวถามข่าวบ่คือหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งบายอ้อย่อคู่เหล่าเงาลูกเดียวซี ซีเอาเบิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคันพี่น้องสิอยากฟังเพลงจังสั้นผิดหวังแหน่จักหน่อยคันอยากฟังลำเพิ่นลำเดินลำเตยลำก่อนโตว่าที่เกี่ยวกับบ่ว่าสิเป็นโลกภายนอกภายในว่ากันออกไปตามระดับระดับพี่บ่ต้องเป็นห่วงผู้ใดบ่ได้มาฟังลำเหมือนนี่เสียใจ ก็สิเสียใจบ่ได้ฟังก็เลยเสียใจ <laughs> ว่าไปซื่อๆดอก เอาละมาเห็นนมข้อกลมดอกดู แต่นางมา พ่อสู่ใจน้องมีตั้งหลายมือนี่มาพ่ออายอยากถามข่าวข้าวหลังใจบ่สุดบ่ยังตั้งแต่มาเห็นหน้าคันบ่จามาหรือคือเฮาบ่ฉลาดชาติเฮามาพ่อหน้ากันแล้วต้องไต่ถามถามข่าวเขาและน้ำบ้านพี่เจริญดีเดี๋ยวบางสีสันชายสง่างามสามล้านแม่นเจ้าโนในบ้านทางใดบอกน้องแน่ บ้านบนฝั่งใสเหียบ้านแต่กกแต่เก่าเน่ากำเจียวใดแต่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านใดเน่เคียงกันแม่นไผเป็นกำนันฉีดแข็งตำบลอายคอยใช้ไขขอว่าจะบอกน้อง แน่ แล้วกะมูที่บ้านเท่าใดนั่นให้บอกนางหาศรัทธาเพิ่นอยากไปว่าจ้างสิได้จื้อจำจดบ้านพี่ไกลทางรถแลนไกลหรือไกลคอยใช้ไขขอว่าจะบอกน้อง แน่น้องอยากหูแท้แท้จังถามสอต่อพี่ชายถามข่าวไอ้ถามข่าวทางป่าถามข่าวหน้าถามข่าวทางเขาน้องอยากถามข่าวเจ้าว่ามีเมีย แล้วจักผู้ตั้งแต่สิบหกปีหอดห้าสิบปีหอดลงไปห้าสิบ บอก เอาล่ะว่ามีเมียจักผู้ได้ลูกจักผู้ได้เมียจักคนบ่มันหยังดอกคันสิตอบว่าบ่มีนั่นบอกพ่อบ่พิมพ์ให้มาเราไปว่า ต้องมีบ่มีหนึ่งกับสองบ่สองกับสามขนาดอบตบ้านข่อยยังมีสามพุ่นเว้ยโซว่าเจ้ารูปรอเป็นหมอลำได้พร้อมสิบ่ได้แปดพุ่นบ่
เจ้ายังทายบ่ทันถึกดอก จักคนข่อยสิเว้าสู่ฟังจักหน่อยเจ้าสิตะลึง
ปาดมาสิคมคูไว้ค่ะแต่ บ่มันหยังดอกพี่มีสองซ้อนซ้อนสามกะบ่เบื่อมีสามสี่ซ้อนซ้อนหาบันเฮียงดีว่าจังไหนแล้วล่ะพี่มีเราไปคนแฝงมีคนแฝงสำลักออมแจงแรงเศร้าหรือว่าทางตนเจ้ายังนอนเดียวโดดเดียวบ่มีคู่กายเกี่ยวเทียมข้างพางเผาถามข้าวหอดลูกเต่าน้อยใหญ่ไส้ยิ่งมีจักยิงจักไส้นี่ไฟเคยทางไผ่ถามว่ามีคนใกล้นอนเตียงเตียงละบ่ หรืออยู่ผู้เดียวขอหล่อล้อมือแต่สิตายหนาวหนาวมาบ่มีผู้สิไปได้ขากายยิงหมอนนอนมือเกยหัวได้คิดหวนทวนโอกันโอนออายใช่เอ้ยน้องว่าฮาลาหาผู้ซ่อนมาเท่าหัวเหมือนพี่เอ้ยพี่อยู่ผู้เดียวขาดเพื่อนคนหนึ่งหัวหายอายเอ้ยอายถึงยามเฮาเป็นตายได้ซอยกันท่านเจสังขารคนมันเนี่ยแต่ยามเหิงละอายว่าเวลาเจ็บป่วยไข้พ่อได้เบิ่งแยงพี่เอ้ยพี่อย่าอยู่เดี๋ยวแรงแรงว่าเวเอกะฮาลาหาเอาเมียห่วมเตียงเฮียงซ้อนพี่เอ้ยพี่อยาไปอ่อนซ้อนถอนม้วนมั่งสังขารหยาดมันบ่ขาดต้องย้อนนี่คือตอนแดงรู้พี่เอ้ยพี่อย่ามัวกดขี้กูเป็นกูหัวสับอายเอ้ยอายถึงเข้าดับขี้บังหอหยังไปได้พี่ชายเอ้ยชายเอ้ยขันบ่มีคนไกลคำชิงเจ้าเด็กแก้มหน้าผ้านี่เด็กสิก็เป็นผู้ไกลพ่อได้ห่วมสองพี่เอ้ยพี่หรือเจ้าตีว่าน้องเป็นแค่หมอลำอายเอ้ยอายบาดบ่มีงานลำหาสถาบ่จ้างสิไปสั่งอีหยังน้องนี่ตั้งอยากเป็นแม่สีเลียนเวียกทางเฮือนทางซ่านสู่อันสิพันคำพี่เอ้ยพี่เป็นหมอลำเสียด้วยเสียด้วยคนกะสวยพ่อเบิ่งหูจักเปิงเหตุเขาบ่ล้านเถ่าเพิ่นสอนบ่ได้ถูกเด้อและแม่นเดือดร้อนกันได้ความเฮียงฉันหูจักกันไปมาตำสูงลุงป่าพี่เอ้ยพี่เด่นเมียดีสิมีหน้าตายายถูกเรา ถูกเราเฮาถนอมหักไข่บ่ไหลลังหยาดยำเขาแลน้ำตกแต่งแต่งคนคุณของผัวมีหลายบ่หอนทำคนลีสามีเจ้าเอาผัวเป็นไงเมียต้องยอมอยู่ใต้ผัวนั้นบ่เกินผัวอยากเอิ้นคำตอบคำบานบ่ราวร่างในเสียงบ่เจียงคำจ่าเบาพี่เอ้ยพี่เอาหมอลำคือหลาเจียมนาผ้าไปเป็นครูเป็นครูอยู่น้ำกันหอดเถ่าเงินล้านอังกะเปา เอาละว่าจังไหนล่ะพี่มาพ่อนาเจอตาคืดมาคืดหักจักน้อยแน่บ่ละอายงวดก่อนเจ้าตีข่อยข่อยจำบ่ลืมได้อายตีว่าจังไหนว่าตีตีว่าจำนาผ้าผู้น้อยผู้จอยมาถึงก็อ้วนขึ้นก็ก้อเราเด้นี่ ตีบ้านไหนขันบ่มักนี่ตีบ้านไหนตีน้องเจ้าบ้านใด พี่จากกะพ้นเอ้ยตีบางแขนแจมหน้าผ้าน้องกะสิปาเทมา ขั้นเจ้าตีบางขาแจมหน้าผ้า น้องกะสิปาดให้ไกล พี่ชายเอ้ย ตีบอลใดตีน้องจะบอลใด ตีบาแจมหน้าผ้าน้องนี่หูพางให้ให้ตีพอพญาเทียนแน่นเลยเน้นจองลงมาปั้นตีบอลใดตีน้องจะบอลใดตีบาแจมหน้าผ้าน้องนี่กายาเศร้า บัดไว้ละแฟนมาหาน้องยังยิ้มได้ไหล เลือน บ่เห็นมีบอลเปื่อน บอลใดแท้เจ้าวางใด พี่จากกับพ้นเอ้ยตีบอลใดตีน้องเจ้าบอลใดตีบาจำนาผ้าน้องนี่เป็นแม่ห้างยันหยางกนน้องบอลเหนียวว่าพี่ชายกลับเมื่อบ้านน้องสิไปหาเฉียวเอายางให้อย่างคอยเอามาต้อยใส่ดาบเจ้าให้เหนียวตุยหอดไข่หำพี่จักกะพ้นเอ้ย น้อง นา พี่จักกะพ้นคันสิตีว่าจันนภาเป็นแม่ห้างห้างมีสาเหตุดอกไอ้ คนเฮานี่พูดจังหนึ่งเมียบ่ดีเลยเป็นแม่ห้างแต่ว่าแจมหน้าผ้านี่บ่แม่นว่าบ่ดีบ่แม่นว่าเขาขางของได้พี่ห้างจังหนึ่งห้างดอกสะเลเตผัวพาเพปล่อยเมียเป็นห้างห้างจังหนึ่งห้างดอกกระเจียว เมียหึงเชี่ยวแลนลำไส้สู่ห้างจังหนึ่งนั่นห้างดอกกระดันงา ห้างคือเสาแจมหน้าผ้าห้างย้อนอยากห้างอยากมีห้างย้อนอยากดีอยากได้มีแต่ไปหาลำมีแต่ไปหาลองหาเงินเลี้ยงลูกซอยผัวนั้นคอยบ่ได้ ผัวนั้นคอยบ่ได้ มันหนีซ้ำกะว่าเป็นพี่จักกะพ้นเอ้ย น้อง นา เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นแม่ห้างมีสาเหตุ และแม่นว่าเด้อแฟนขันแจมนาผ้าน้องนี่เป็นแม่ห้างผัวห้างว่างป่าบ่มีไรละห้างไล่ไก่ห้างลางเถื่อเมียไปหาลำหาลองไล่ขึ้นกับว่าตาให้ผัวเลี้ยงลูกท่าทางบ้านอยู่คอยเว้านั่นเด้อเว้าน้ำพ่อบักน้อยเว้านั่นเด้อเว้าน้ำพ่อบักน้อยก่อนสิออกไปลำคำใดดีได้งามสั่งกันเบิดแล้วบ่ผิดใจแล้วเอ้ยแนวใดตกแต่งแนวผัวหักเมียแพงหักกันมาแต่น้อยคำสมกับบ่มีแจมหน้าผ้าเป็นแม่ห้างครั้งนี้ครั้งนี้เป็นนางวางสาตาสิว่าผัวนี่บ่หาสิว่าเมียบ่สร้างน้ำกันกับบ่แม่นนี่ละพอเพิ่นว่ากะแต่แทนละเพิ่นว่าแน่นจองไว้จึงจำให้ห่างกันสาวนางน้องบ่อยากห่างโดได้อายได้อายเป็นนาวางมาถึงเป็นน้ำสาราสู่สักจองจำไม่จำหาโศกตั้งหลังกะสาตานี่ตั้งหลังโศกตั้งหลังสาตาตั้งหลังซอเจมเป็นแม่ห้างผัวซ้อนบ่มีห้างครั้งนี้บ่ได้ไล่ผัวหนีหรือเขาตีว่าแจมเป็นหมอลำบ่อยู่นำก็เป็นใด ล่างเสือเมียไปหาลำบ่ทันใดหาเงินเลี้ยงลูกซอยผัวนั้นคอยบ่ได้สิมันนี้ซ้ำกะว่าเป็นโอ้ยใจเอ้ยบ่ได้ปราศจากเป็นเป็นน้ำบางมาถึงเป็นนั่นลาเป็นน้ำสารสู่สักจองจำไม่จำห่างโศกต่างหลังกะซาตาในต่างหลังโศกต่างหลังสตาต่างหลังเสาแจ่มเป็นแม่ห้างผัวซ้อนบ่มีห่างครั้งนี้มันบ่ห่างคือขึงห่างบ่มีพันธะไปลักมากกันยังใดพี่ชายเอ้ยชายเอ้ยเจ้าพ่อใจสิเอาบ่เอาบ่ข่อยป้ามาสิเอาบ่เอาบ่เจ้าสิเอาอีหลีบ่หรือสิรอให้เตาหน่อยข่อยหิวน้ำบ่ได้กิน ยาสามารถตัวมาล่อข่อยเด้อพี่เด้อการเป็นแม่ห้างแต่ว่าข่อยว่าเป็นแม่ห้างดีก็เป็นแม่ไม้เป็นแม่ไม้ผัวตายบ่ได้ไม้เป็นแม่ห้างยังสิได้ไม้กัน เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นนี้แม่ห้างข่อยว่า ใครกว่าแม่ใหม่แม่บ่ลายคิดฮอดเราได้กระไดแม่ไม้อยู่กันนั่นเอาหมอกองเฮาแค่มองใด ที่ไกลเอิ้นเฮาแม่ห้างเมื่อในเส้นทางชีวิตผู้ติดปัญหา หมดทางแก้ไข จำใจจึงต้องเลิกลา ถึงใครนินทาช่างเขาเมื่อเราพอใจ ฝืนอยู่กันไปคงช้ำใจไม่มีสิ้นสุด รักมันสะดุดช้ำรุดก็สุดวิสัย โลกเรายังสวยยังมีแววสีวิไล ไปแช่ทำไมที่เขาเอิ้นเฮาไม่ห่าง เอ้าเอ้า อ้าวหันนี้ชีวิตคนเราบ่โดนตายแน่ตายแน่อยาไปแค่ไผเบากะสร้างกะสร้าง กะสร้างเออเออละเออเออเออละเออเอ้ยแม่นผู้ใดสิว่าเป็นแม่ห้างแม่ห้างตามหายาสนแม่นผู้ใดล่ะสิมอบสีสนทนทุกจกอกท่านเป็นเป็นสิให้ตกนรกสัวชีบ้านมางทางซ้ายมีไฟสีแดงเปิดเกิดชาติใดก็จะได้พบพ่อพบพ่อพ่อแล้วหากเฮาไปแล้วเจ้าให้ห่างมางหมิ่นยาเห็นกันเลยอยู่ไปมันบุญคุณทำไว้มันแสนเจ็บปวดที่ตรวจลงใส่น้ำไปเททิมเห็นโพ สิโซอยู่มันห่างห่างสิโซอยู่มันห่างห่างไว้จ้างไว้กะบอแช่ไอเอ้ยอย่ามามองหมิ่นว่าน้องมีสิ้นคนผินตาแล รูปทรงดูกระดองกระแดง รูปทรงดูกระดองกระแดงแต่ใจแข็งแกร่งบ่เป็นคนอ่อนแอ มีผัวปวดหัวจะตายหน้าเบื่อเลือหลายผู้ชายน้อยแย่มีสินก็มีอยู่ทุกแก่ มีสินก็มีอยู่ทุกแก่ครอบครัวบ่แลสภาเรื่องให้จนคืนทนนี่บ่ดุนเป็นบ้าคืนทนบ่ดุนเป็นบ้าขันบ่ป้าหัวถิ่นต้องปวงแผ่นดินไทยยังกว้างต่อกวงไปห่วงห่วงอีหยังบ้านคนฟังฟังอยากสั่งกินบ้านคนฟังสั่งอยากสั่งกินผัวตัววินน้ำเล่นน้ำโมบัง